ก็เป็นได้แค่คนนอก
ปุ๊กปิ๊ก พี่เต้คิดถึงอ่ะ
ต้องเป็นคนแบบไหน ไม่ใช่ฉันใช่ไหม
อยากไปตัดผมแล้วอะทุกคนมันเริ่มยาวแล้วอะ ว่าปะ
พยายามจะทำเท่าไร
และ
มันคงเป็นได้เพียงแค่ฝัน เหมือนว่าเธอก็จะห่างไปไกล ไม่ อยากเป็นคนนั้นคนที่เธอรัก
ต้องเป็นคนแบบไหนจะมีทางไหนที่ทำให้เธอ
มองที่ฉันบ้างไหม
ทุกคนสามารถไปโหลดเพลงนี้ได้นะครับผม
ว่าจะทำยังไง
ขอให้ทุกคนมี passion ในการอ่าน final นะครับ เพราะผมก็มาเอา passion จากทุกคนเนี่ยแหละฮะ <laughs> พี่มิกแบ่งเวลายังไง อืม พูดยากจังเลยอันนี้ ก็อ่านได้มาตื่นสุดท้ายมันก็อ่านทันจริงๆนะ อย่างแบบวันนั้นเว้ย มิกไปแบบอัดเพลงมาใช่ปะ แล้วก็มันยังเหลืออีก อีก อีกเยอะอยู่แบบที่จะสอบอะไรเงี้ย ให้เวลาอีกห้านาที <laughs> ขอก่อนอยากอะอยากพักแล้วอะ
ได้แค่คนนอกสายตา ต้องเป็นคนแบบไหน
อุ๊ย
ฉันใช่
เมื่อกี้ลองเพียนด้วย เพลงเพอจังธรรมดาครับผมนักร้องดีฮะ หนูควรซื้อขาตั้งโทรศัพท์ <laughs> อยากทำ Study with me อีกอะ แต่ว่าจะไม่น่าจะ Study นะ เออ เขาบอกถ้างอแงจะโบยค่ะ ก็มาดิครับ หยุดจีบกันในไลน์ฉันได้แล้ว ปอนภูวิน ควรแบบไหน ก็คือตอนนี้บ้านเบสทำสามอย่าง ขายบัตร ขายปลาบนฟ้าล่าสุดขายเพลง เฮ้ยมัน number one จริงๆ สามารถไปฟังกันได้นะครับ แต่ตอนนี้มาคุยเล่นกันดีกว่า
ที่คิดถึงเขา
คนเดียว
เกือบจะทำเป็น
ว่าไม่รู้แล้วเชียว
แต่อดห่วงเธอไม่ไหว จะบอกอะไรให้รู้ไหม อยากให้หิมะตกในประเทศไทยอาจมีนะ
ไหนอะ พี่บอยกับไม้แขวน ทุกคนครับผม มีข่าวดีจะบอกด้วย คือมิกเพิ่งไปซื้อแมวมาใช่ปะ แต่น้องยังไม่ได้หรอก
มันก็คงจะเหงา มันจะดีกว่าไหมถ้ารักคนที่รักเราลองมองข้างๆสิแล้วเธอจะ
ทุกคน ทุกคนคิดยังไงกับการที่มิกตั้งชื่อแมวมิกว่าสมพรฮะ เออมิกว่ามันน่ารักดีนะ
ที่รักเธอ ไม่ต้องมัวแต่มองบนฟ้า ไม่ต้องยอมไม่ขอ
แมวชื่อสมพรฮะ
รักอยู่ตรงนี้
ไม่ไกล พี่ขอบัตรดู <laughs> พี่ขอบัตรดู วี ไอ พี ดูในตู้ได้ไหม ไม่รู้เลยครับ You see โอ้ยทำไมเราแก้มเยอะขนาดนี้เนี่ย หรือเป็นเพราะเราผมขึ้น มิกว่าดี เชื่อ แมวตาฟ้าชื่อสมพรไม่ได้เหรอครับ ฮะ ทุกคนหยุดบูลลี่น้อง แต่ชื่อเล่นโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ครับ ชื่อจริงคือน้องสมพร
มันก็คงจะเศร้า คิดแต่ไม่ถึง มันก็คงจะเหงา มันจะดีกว่าไหมถ้ารักคนที่รักเราลองมอง
ควรเปลี่ยน
แล้วเธอจะเห็นเขา ไม่ต้องบิน
เฮ้ยเธอมัน แต่น้องเกิดที่ไทยเลยพี่เต น้องต้องฟังภาษาไทยรู้เรื่องแล้วปะ พี่เอาชื่อนี้จริงเหรอจริง คือคิดไปตั้งแต่แรกเลยว่าแบบอยากให้แมวชื่อแบบสมพรอะไรเงี้ย เหงาจัดเลย เอ้ยไม่น่าเหงาละมั้งเหรอเนี่ย ชื่อถุงเงิน อยากรู้ที่มา คือรู้เรารู้สึกว่าเราอ่ะอยากให้แมวเรามีแบบ ชื่อที่ความหมายดีๆแล้วเราอยากแบบ คือเราอยากคือไม่เคยอยากเลี้ยงแมวไงแล้วแบบว่า เหมือนว่ามันเป็นพรเราได้เลี้ยงแมวอะไรเงี้ยเอ้ย อยากเล่าเรื่องตอนซื้อมาก แต่เดี๋ยวไว้เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังว่าแบบมันซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากกว่าจะได้ซื้ออะไรเงี้ย ถ้ามีตัวชื่อสมหวังไม่อีกอีกตัวหนึ่งชื่อสมสมศักดิ์
เธอเห็นไหมมีใครรักเธอ
เราไม่มีนามสกุลเลยดิ สมพร ไม่ชื่อถ้าถ้าไม่ชื่อจริงชื่อสมพรแต่ว่าชื่อเล่นชื่อโยเกิร์ตสตรอเบอรี่
เธอเห็นไหมมีใครรักเธอ
ฟังเพลงอะไรกันดีครับหลังจากนี้เอ้ยต้องเพลงนี้แล้วปะ เพราะสายตาฉันมันโกหกไม่เป็น ทำไมเราร้องแล้วมันไม่เหมือนเพลงเบี้ยเลยวะ ฮัลโหล
หยุดตรงนี้แค่เท่านี้เข้าใจไหม ท่องเอาไว้บอกหัวใจให้หยุดฟัง เมื่อความจริงคงไม่เป็นเหมือนนิทาน ที่มีแค่เธอกับฉันกับความรักที่สวยงาม พยายามปิดไว้ให้มันรู้จนสุดใจ ทำยังไงไม่ให้เธอได้รู้ อย่าให้
ใต้ตาโกหกไม่เป็น จริงครับ
สายตา อย่าไปเผยความในใจเก็บเอาไว้แค่ในใจที่ฉันสบตา ไม่ได้ กลัวเธอได้ยินคำข้างในเพราะสายตาฉันมันโกหกไม่เป็น ถ้าใจฉันและใจเธอไม่ต่างกัน
ทำไมเธอยิ้มด้วยบุรุษทำไมอ่ะ
ฉันนั้นคิดอย่างไร ช่วยมองตาแล้วฟังเสียงของหัวใจ แล้วเธอจะได้ยิน คำคำ
อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม ตอนนี้อยากได้ passion ฮะในการอ่านหนังสือต่อเพราะไม่มีแล้วตอนนี้
ทำยังไงไม่ให้เธอได้รู้
แอบเขินเหมือนกันนะวันเนี้ยเปิดหน้าผากหน้าสดด้วย
อย่าไปเผยความในใจเก็บเอาไว้แค่ในใจที่ฉันสบตา ไม่ได้ กลัวเธอได้ยินคำข้างในเพราะสายตาฉันมันโกหกไม่เป็น
เสาร์นี้ทำเมนูอะไรไม่บอกครับพี่พศ เราต้องเกียมดูนะฮะ
Yeah, yeah.
จะอ่านธรรมะไม่อ่านจะไปแล้วไปไหน
สายตา แล้วเธอจะได้ยิน แค่เธอมองตา เธอจะได้ยินคำข้างในเพราะสายตาฉันมันโกหกไม่เป็น พี่จูสวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่จูสวัสดีครับ
เจอกันฮะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับกระเดบแก๊บ แมวพันธุ์อะไร แมวพันธุ์ British Short Short British Short Four ไม่ใช่ อ๋อ British Shorthair ใช่ แล้ว Short Four มาจากไหน
เธอจะได้ยิน แค่เธอมองตา เธอจะได้ยินคำข้างในเพราะสายตาฉันมันโกหกไม่เป็น
ขอเพลงครึ่งชีวิตเอ้ยทุกคนครับผมอาขายอีกแล้ว เอ็ม วี เพลงแรกในชีวิตมิกนะครับ ก็คือ ก็คือครึ่งชีวิตทั้งจิตใจ รอชื่อด้อมเหมือนกันครับผม ตึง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  แต่ต้องบอกเลยว่าเพลงนี้ร้องยากมากแบบพี่นิวพี่จิ๋วเก่งจริงๆอ่ะ เพลงมันแบบอย่างนี้ตลอดเวลาเลยขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแบบคีย์แบบร้องยากอ่ะ
ถึงแต่เธอ เก็บอดีตจากใจ ลบความทรงจำ
ด้อมหยิบกลาง ใครอีกไม่มีนะ
เพื่อเริ่มต้นใหม่ เข้าใจว่าเดินมาไกลมากแล้วจากตรงนั้น เข้าใจว่าฉันลืมเธอได้แล้วไปจากใจ
เอ้ยเป็นจิ๋วว่า
ที่เพลอคิดถึงน้ำตา
มันก็ไหล พี่เกิดวันอะไรคะเกิดวันพุธครับ อีกไม่ไหว ต่อ
ให้ ใคร รู้ดีว่าฉันไม่เคยเปลี่ยนไป
อยากผอมแล้ว
หนึ่ง นาทีที่ไม่มันนานแสนนาน
เห็นหน้าเมื่อกี้แล้วอยากตบแม่ง เลย โว้โว้โว้
ใครต่อใคร ก็ไม่เคยจะมีสักคนมาแทนที่เธอ ครึ่งหนึ่งของชีวิต
ใต้ตาเยอะมากเอาดีๆ คนเกิดวันพุธดวงจะมีแฟนหน้าตาดีและมีแฟนคลับที่ไม่ปกติ ที่ไม่แปลกปกติไม่เบี้ยว
ต่อให้ ฉันเป็นอะไรเท่าไร หนึ่งนาทีที่ไม่มานานแสนนาน
สารภาพสมพรผมสัก พุธกลางวันหรือกลางคืนเหมือนจะกลางคืนนะมิกไม่รู้ว่าเวลาตีสี่กว่าๆมันดูก้ำกึ่งระหว่างกลางคืนกับ กับตอนเช้าอ่ะเอ้ยนั่นแหละ ขอดีเจมีเปิดเพลง ก็เปิดอยู่นี่ไง Desanity Desanity ได้นอนบ้างไหมไม่ค่อยได้นอนเลยช่วงนี้ครับ
ไม่เหลือเธอ
อยากแต่งงานกับสมพรฮะ เธอทำไมเธอทำแบบเนี้ย เออมายุ่งกับแมวฉันทำไม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมทุกคนฮะ มิกใช้อะไรประทุนผิว โอ้ยใช้สัตว์เดียวกับพี่เอิร์ธเลยอะ มิกไม่ได้มีรักยิ้มหรอกครับ แต่มันอ้วน แล้วเวลายิ้มมันก็เลยดูแบบมีโฟขึ้นอะไรเงี้ย มีแบบความต่างชั้นของระดับไขมันและกล้ามเนื้อ ยอมลุ่งสายัง
ไปเท่าไร
นั่นแหละครับ ฝากอีกครั้งนะครับผม Earth Big Love at First Live Fan Meeting นะครับ ตอนนี้ซื้อบัตรได้แล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับ ก็ตอนนี้เหลือแต่บัตร เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับผมทุก เขาบอกว่า เอ้ย ไม่ใช่เขาบอกว่าแล้วนี่จะบอกให้มันจะมีเขาเรียกว่า Special Limited Edition Card นะครับ ที่จะสุ่มให้ หนึ่งร้อย คนนะครับยังไงก็อย่าลืมซื้อตั๋วมาดูกันวันที่ ยี่สิบสาม นี้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม